สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NICE NEW นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอัดหน้าจอนะครับให้ภาพชัดนะครับแล้วก็ไม่มีลายน้ำนะครับแล้วก็อัดได้เกินนะครับสิบนาทีหรือว่าอัดได้หลายๆนาทีเลยนะครับโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยวันนี้เป็นโปรแกรม OBS นะครับนี่เป็นโปรแกรมนี้นะครับ OBS เนี่ยคือเอาไว้ไลฟ์สดนะครับเอาไว้ stream สดสตรีมมิ่งนะครับแต่มันสามารถเอามาอัดคลิปได้นั่นเองนะครับก็ตรงนี้จะมีคำว่าเริ่มบันทึกนะครับก็คือตัวนี้แหละเอาไว้บันทึกคลิปนะครับถ้าเกิดเราจะโหลดเนี่ยเราเข้า Google นะเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ OBS เลยฮะ นี่นะครับอยู่อันแรกเลยนะครับแล้วกดดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับพอเราเข้าโปรแกรมมาเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเราต้องมา add ตรงนี้นะครับกดคลิกขวานะครับแล้วก็เพิ่ม นะครับแล้วก็กดตกลงนะครับมันก็จะได้ตรงนี้ได้เป็นฉากขึ้นมาหนึ่งฉากนะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับกดบวกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกเลยฮะถ้าเกิดเราจะอ่าเราจะอัดวิดีโอหน้าจอแล้วก็ต้องเป็น Display Capture นะครับ นี่ Display Capture กดตกลงปุ๊บ ก็จะได้เป็นจอขึ้นมานะครับ อ่ามันก็จะซ้อนๆกันหน่อย อ่านี่นะครับก็จะเป็นจอประมาณนี้นะครับขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีโปรแกรมนะครับเช่น PowerPoint หรือว่าต่างๆเนี่ยที่เราต้องการจะนำเสนอแล้วแล้วก็ add นะครับเป็นตัว Windows Capture นะครับตรงนี้นะครับ Windows Capture แล้วกดตกลงนะครับตัวนี้นะครับมันจะแคปหน้าต่างนะครับที่มันอยู่อยู่นะในจอนะครับเช่นอ่ะเราจะแคปหน้าต่างของ Chrome นะครับตรงนี้แล้วก็เลือกนะฮะอ่ะ Chrome ขึ้นแล้วนะครับนี่ นะครับปึ๊บ แล้วก็ลากนะสมมุติว่าถ้าเกิดมันไม่เต็มจอแล้วทำไงให้มันเต็มจอนะครับกดตัวชิปนะครับแล้วก็กดคลิกชิปค้างนะครับแล้วคลิกตรงนี้นะครับลากปุ๊บมันก็จะเต็มจอแล้วนะครับถ้าเกิดเราจะให้มันกลับมาเป็นสภาพเดิมกดปุ๊บเลื่อนมาเลยไม่ต้องกดชิปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับและถ้าเกิดเรามีกล้องนะครับเราต้องการจะ add กล้องนะครับเข้ามากดคลิกขวากดเพิ่ม แล้วก็ add กล้องฮะจะเป็นรูปกล้องเลยนะครับนี่ Video Capture Device นะครับแต่ผมไม่ของผมไม่มีกล้องนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีนะครับ อ่ะสมมุติว่าผมจะอัดหน้าจอตรงนี้นะครับเราก็กด ก่อนที่เราจะอัดนะครับให้เรากดตั้งค่าก่อนนะครับกดเข้ามาที่ตั้งค่ากดตอนแรกถ้าเกิดมันเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเรากดเปลี่ยนตรงนี้เป็นไทยก่อนนะครับแล้วก็กดออกแล้วเข้าใหม่ก็จะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับกดมาที่คำว่า output นะครับแล้วจากนั้นกดเข้ามาคำว่า record นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าให้ตั้งค่าอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับให้เราเลือกไฟล์วิดีโอที่เราจะลงเนี่ยเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ เอ็ม พี โฟร์ นั่นเองนะครับแล้วก็เลือก encode นะครับสำหรับใครที่เป็นคอมเครื่องใหญ่เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกสองตัวนะครับสำหรับใครที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมเครื่องเล็กเนี่ยก็จะมีตัวเดียวนะครับ ส่วนมากถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กก็จะได้เป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ นะครับถ้าเกิดคอมใหญ่ๆก็จะได้เป็น NVIDIA นะครับหรือว่าเป็นหรือว่าเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับก็อยู่ที่การ์ดจอของเรานะครับการ์ดจอของเราเป็นรุ่นอะไรมันก็จะขึ้นมานะครับข้างบนเนี่ย NVIDIA ก็คือรุ่นการ์ดจอนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างเป็น ซี พี ยู นะครับถ้าเกิดกด เอ็กซ์ สองหกสี่ มันก็จะใช้ ซี พี ยู ในการประมวลผลนั่นเองนะครับหรือว่ากดการ์ดจอก็จะใช้การ์ดจอในการประมวลผลนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะอัดคลิปแล้วการ์ดจอแรงนะครับ ก็ใช้การ์ดจอในการประมวลผลไป แต่ถ้าเกิดใครที่ ซี พี ยู แรงก็ใช้ ซี พี ยู ในการประมวลผลไปนะครับ สำหรับผมก็จะใช้ ซี พี ยู ในการประมวลผลนะครับ ตรงนี้สามารถ fix ความชัดได้ด้วยนะครับ นี่ชัดสุดก็ตามขนาดจอของเรานะครับ จอเราชัดเท่าไหร่มันก็ชัดเท่านั้นนะครับ ของผมไม่ fix นะครับ ตรงนี้ bitrate นะครับสำคัญนะครับ bitrate ยิ่งสูงนะครับ ภาพยิ่งชัดนะครับ ถ้าเกิด bitrate สูงเกินก็ทำให้ความจำเราสูงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆปรับนะครับ ลองปรับดูสำหรับผมค่าของผมก็คือ หกพัน หกพันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้ ซี พี ยู นะครับก็มีผลต่อภาพของเราเช่นกันนะครับ ก็ ลองปรับดูนะครับสำหรับผมก็ตามค่าของเขาเลยดั้งเดิมนะครับ มากดตรงนี้ฮะคำว่าวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็ต้องปรับเป็น หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ หกสิบ เฟรมนะครับ หรือว่าของใครไม่มี หกสิบ เฟรมก็จะเป็น ห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ ก็ได้ หรือว่า ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด หรือว่า สามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิด สามสิบ เนี่ย ภาพมันจะออกหน่วงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่อัด PowerPoint ก็ไม่จำเป็นต้อง หกสิบ ก็ได้ สามสิบ ก็ได้นะครับ ตรงคำว่า Record เนี่ยนะครับ ที่เก็บตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถเลือกที่เก็บได้นะว่าเราจะเก็บคลิปวิดีโอไว้ที่ไหนนะครับ นี่ แล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็หาที่เราต้องการจะเก็บได้เลยนะครับ แต่ความ ที่เก็บดั้งเดิมมันก็คือตรงวิดีโอนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้กดนำไปใช้กดตกลงฮะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมพูดอยู่นะครับ ถ้าเกิด ไม่มีเสียงอย่างนี้นะครับ ให้เรากดการตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าเสียง จากนั้นมันจะมีหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดตรงที่มันเขียนว่า disable เนี่ย นี่ครับ กดแล้วก็เลือกสักอันหนึ่ง อันไหนที่เป็นไมค์แล้วก็เลือกไมค์ของเรานะครับ เมื่อมันก็จะมาอยู่ในตรงหน้าตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วกดบันทึก อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เริ่มบันทึกแล้วนะครับ สังเกตดูว่า บันทึกแล้วนะครับ หน้าต่างที่เราบันทึกเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเหลืองๆนะ ขอบจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นเต็มจอเงี้ยปุ๊บ เราก็ต้องปรับในตรงตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันเต็มจอปุ๊บ อ่า มันจะเกินๆนะฮะ เกินก็กดนี่ปุ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะ สวัสดี goodbye see you นะครับครับ มีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดี goodbye see you นะครับ บ๊ายบายครับ